ถือว่าทหารเขมรโชคดีไปที่ทหารไทยไม่ทำปืนใหญ่ลั่นใส่ถล่มร่างทหารเขมรแหลกเป็นจุนหาเศษซากไม่เจอ สมใจอยากทหารเขมรที่พยายามยั่วยุ ระหว่างนายปลักสุคนรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชา ยืนประจันหน้ากับนายศรีศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไทยแต่ถูกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไทยฉีกหน้ายับกลางเวทีสหประชาชาติ ทหารเขมรจัดฉาก ยิงใส่ฝ่ายไทย ประจวบเหมาะกับวันประชุมใหญ่สหประชาชาติหรือ UN ทหารเขมรยิงปืนกลปืนคอเกือบ30 นัดใส่ไทยพื้นที่ช่องอานม้าเนิน 677เป็นการวางแผนกันล่วงหน้ามาอย่างดีระหว่างพาคณะผู้สังเกตการต่างประเทศหรือ IOT เข้าพื้นที่หมายจะให้ทหารไทยทำปืนลั่นใส่ดับหมู่คณะ IOT หรือให้คณะ IOT ได้เห็นกับตาว่า ทหารไทยยิงใส่ทหารเขมรละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนำคลิปที่ฝ่ายตัวเองตั้งกล้องอัดไว้ไปประจานบนเวที UN แต่ผิดแผนสับทับด้วยเป็นช่วงเดียวกับที่สองรัฐมนตรีต่างประเทศไทยและกัมพูชาไปร่วมประชุมสหประชาชาติฝ่ายกัมพูชาหมายจะงัดเรื่องนี้ฟ้อง UN เข้าทางฮุนเซนออกมาเด้งรับลูกกล่าวหาไทยทั้งหมดเป็นการจัดฉากและสร้างสถานการณ์เพราะยังพบว่าฝ่ายกัมพูชาตั้งกล้องรอบันทึกภาพไว้แล้วสั่งการลูกน้องทหารเขมรไปดักถ่ายภาพลูกจรวดหรือลูกปืนใหญ่ทหารไทยโผล่มาแต่ผิดแผน ไม่มาตามที่คาดหวังนอกจากนี้ฝ่ายไทยยังตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชาได้มีการตั้งกล้องบันทึกภาพไว้ล่วงหน้าบริเวณฐานปฏิบัติการทางทิศใต้ ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะนำเหตุการณ์ไปใช้เผยแพร่ในเวทีนานาชาติเพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าฝ่ายไทยเป็นผู้ริเริ่มการปะทะ การใช้อาวุธยิงโจมตีในช่วงเวลากลางวันซึ่งไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ทางยุทธวิธีแสดงถึงเจตนาชัดเจนที่จะยั่วยุให้ฝ่ายไทยตอบโต้หากฝ่ายไทยดำเนินการตอบสนองก็เสี่ยงที่จะถูกกล่าวหาว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและถูกขยายผลในเวทีระหว่างประเทศเหตุผลที่ทหารเขมรเลือกจุดสร้างสถานการณ์ที่ช่องอานม้าและภูมะเขือเป้าหมายของเขมรส่งโดรนบินว่อนเพราะมีเหตุผลที่กัมพูชาต้องการช่องอานม้าควบคุมเส้นทางลำเลียงช่องอานม้าเป็นสันปันน้ำที่มีการตัดถนนขึ้นมาทำให้พื้นที่นี้มีความสำคัญทางยุทธวิธีในการควบคุมเส้นทางหากฝ่ายกัมพูชายึดได้จะสามารถใช้เป็นเส้นทางเข้าสู่พื้นที่สูงของไทยขัดขวางการส่งกำลังบำรุงของไทยหากไทยสามารถยึดครองพื้นที่นี้ได้จะเป็นการกีดขวางไม่ให้กัมพูชาลำเลียงอาวุธหนักและกำลังบำรุงเพื่อโจมตีไทยได้เป็นพื้นที่ที่มีการปะทะอย่างต่อเนื่อง ช่องอานม้าเป็นหนึ่งในหลายพื้นที่ที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่มีการปะทะกันหลายครั้งแสดงให้เห็นว่ามีความสำคัญทางยุทธวิธีทั้งสองฝ่าย เช่นเดียวกับภูมะเขือจุดสูงวิวสูงแต่เป็นจุดตายการส่งกำลังจากเขมรเอง เพราะพื้นที่สูงไทยส่งกำลังเร็วกว่ายังไงส่วนนี้ไทยก็ยึดได้ยึดแล้วเสียยากทางด้านเขมรเป็นหน้าผาเข้าตีด้วยฐานราบยากมากต้องใช้อาวุธยาวอย่างเดียว ภูมะเขือรวมถึงวัดแก้วสิกขาคีรีวรารามจัดเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในพื้นที่ถ้าพื้นที่ยังเป็นของเขมรจะทำให้ไทยเสียเปรียบเนื่องจากฝั่งไทยเป็นทางลาดลงทำให้มองไม่เห็นฝั่งเขมรและยังเป็นตำแหน่งสำคัญที่จะควบคุมการส่งกำลังบำรุงให้กับฐานเขมรในปราสาทพระวิหารอีกด้วย ถึงว่า พลตรีวันชนะสวัสดีรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยได้โพสต์คลิปข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยระบุว่าบนภูมะเขือมีช่องหลบภัยและใช้เป็นที่แอบสำหรับซุ่มยิงไว้ด้วย ภายในอยู่ในได้ประมาณ 20 คนเป็นโพรงถ้ำธรรมชาติมีช่องออก2ช่องที่หน้าผาโดยเขมรทำทางขึ้นมาที่ช่อง2ช่องและเข้ามาในโพรง และทำบันไดทางขึ้นมาด้านบนโดยก่อกำแพงปูนเป็นปล่องสำหรับขึ้นมาบนยอดภูถือว่าเป็นที่มั่นดัดแปลงที่แข็งแรง ยากต่อการโจมตีจากภายนอกดังนั้นการที่ทหารไทยเข้าตียึด ภูมะเขือได้เบ็ดเสร็จ ถือว่าเก่งมากจริงๆและคาดว่าโพรงนี้เป็นช่องทางที่ทหารเขมรมุดลงเพื่อหนีไปตอนที่ทหารไทยบุกขึ้นมายึดแม้จะเก็บศพทหารเขมรส่งกลับไปแล้วแต่ช่วงนั้นยังได้กลิ่นศพเน่าอยู่ คาดว่าคงเสียชีวิตติดอยู่บริเวณหน้าผาจำนวนหนึ่ง แต่ก็มากพอที่จะได้กลิ่นเน่าเหม็นโชยมา และถ้าถามว่าทางการเขมรมาเก็บศพกลับไปไหม ก็ต้องตอบว่าไม่ได้มาเก็บและไม่คิดจะเก็บ แต่ที่กลิ่นศพหายไปคงหายไปเพราะเน่าเปื่อยและร่วงหล่นลงไปด้านล่างเป็นอาหารของนกแร้งและสัตว์ป่าตามสภาพ ป่านนี้คงเหลือแต่กระดูกและยากต่อการพิสูจน์อัตลักษณ์น่าสงสารญาติพี่น้องของทหารเขมรที่ไม่มีโอกาสได้นำศพไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนา จึงไม่แปลกวันสุดท้ายก่อนวางมือในตำแหน่งแม่ทัพภาคที่2พลโทบุญสินพาดกลาง ไปภูมะเขือเคารพธงชาติและร่วมร้องเพลงชาติไทยณยอดภูมะเขือเพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งชาติ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ